ครับผมสวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Wander Together ชวนกันตะลอนกับผมต้องชวนกันตะลอนอีกหนึ่งครั้งนะครับ วันนี้จะเป็นคิวของการอัปเดตเพลงนะครับผมประจำเดือนมิถุนายน 2566 ในเดือนมิถุนายนตรงนี้ของเราจะมีการเพิ่มเพลงทั้งหมด 22 บทเพลงนะครับผมก็มีเพลงอะไรกันนั้น ดูได้ในไฟล์ที่เราได้แนบไปให้นะครับผมสำหรับในส่วนตรงนี้เอง หากว่าใครที่ยังไม่มีโปรแกรมนะครับผมสามารถดาวน์โหลดโปรแกรมได้จากลิงก์ที่ปรากฏมาหน้าจอตอนนี้เลยนะครับต้องขอขอบพระคุณอาจารย์ต้อม เจ้าของ Facebook วงดนตรีคาราโอเกะที่ได้ส่งโปรแกรมมาให้เราได้รีวิวกันนะครับผม สำหรับท่านใดที่ต้องการจะใช้โปรแกรมลิขสิทธิ์นะครับสามารถดาวน์โหลดได้จากลิงก์ที่ปรากฏด้านล่างนะครับผมจากตัวแทนลิขสิทธิ์เองชื่อว่า karaokesoft.com นะครับผมก็ดูได้เลยนะครับผมสำหรับโปรแกรมในส่วนตรงนี้เองห้ามมิให้ใช้ในเชิงพาณิชย์นะครับ ของเราเองได้รับโอกาสให้นำมารีวิวเพื่อให้ทุกท่านได้สามารถฝึกขับร้องและร้องสังสรรค์กันเพียงเท่านั้นนะครับผมสำหรับท่านใดที่อยากจะนำไปประกอบอาชีพนะครับผมก็ติดต่อซื้อลิขสิทธิ์โปรแกรมพร้อมทั้งลิขสิทธิ์เพลงของแต่ละค่ายก่อนนะครับจะได้นำไปประกอบอาชีพได้อย่างสบายใจไม่ต้องห่วงลิขสิทธิ์แต่อย่างใดนะครับผม สำหรับท่านใดที่ทราบแล้วนะครับว่าเราจะต้องดำเนินการอัปเดตเพลงในแต่ละเดือนนั้นอย่างไรบ้างก็สามารถเดินหน้าต่อไปได้เลยนะครับ แต่ท่านใดที่เพิ่งเข้ามาดูเป็นครั้งแรก อย่าได้ไปกังวลใจไปนะครับผมเราสามารถที่จะดูการทำในแต่ละขั้นตอนได้นะครับผมเพราะเราเข้าใจดีว่าแต่ละคนนั้น มีความเชี่ยวชาญ ความชำนาญด้านคอมพิวเตอร์มากน้อยแตกต่างกันนะครับผมเราจะเดินไปด้วยกันอย่างช้าๆจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังอย่างแน่นอนนะครับผมโอเคนะครับ สำหรับท่านใดที่ต้องการจะดาวน์โหลดข้างล่างใต้คลิปนะครับผมจะมีในส่วนของตัวกรอบสีน้ำตาลเทาๆนะครับคลิกไปตรงนั้น1ครั้งแล้วก็จะมาปรากฏหน้าจอให้เราสามารถเลือกดาวน์โหลดได้ที่เป็นลิงก์ทั้งหมด6ลิงก์นะครับ ลิงก์ที่1จะเป็นของอาจารย์ต้อมเจ้าของ Facebook วงดนตรีคาราโอเกะที่ได้นำมาแนบไปให้นะครับผมส่วนลิงก์ที่2ถึงที่6นั้นจะเป็นในส่วนที่ Wander Together ของเรา ได้ทำการเปลี่ยนรหัสไฟล์นะครับเพื่อให้ใช้งานได้ง่ายก็แนะนำในส่วนของ2ถึง6เป็นหลักดีกว่านะครับผม สำหรับในส่วนของมิดี้ในแต่ละเดือนนั้นนะครับผมต้องขอกราบขอบคุณอาจารย์ผู้ประพันธ์มิดี้ทุกๆท่านนะครับต้องยกเครดิตให้ทุกๆท่านเลยนะฮะสำหรับเราเองนั้นเป็นเพียงเพศผู้รีวิวนะครับผมแล้วก็ในแต่ละเดือนนั้นจะมีแอดมินนะครับชื่อว่าอาจารย์อิทธิศักดิ์ศิริพัฒน์เป็นแอดมินกลุ่ม Facebook ชื่อว่าแจกฟรีมิดี้คาราโอเกะก็จะทำการรวบรวมนะครับผมมิดี้ที่แจกฟรีในแต่ละเดือนแต่ละกลุ่มนั้นเอามาวางไว้เพื่อให้เราได้ฝึกขับร้องและร้องสังสรรค์กันนะครับผมก็ทุกๆท่านก็เน้นย้ำเสมอ ว่าห้ามมิใช้ในเชิงพาณิชย์นะครับผมห้ามซื้อหรือว่าห้ามขายนะเอาไว้แค่ฝึกขับร้องและร้องสังสรรค์เพียงเท่านั้นนะครับ หลังจากที่เรามาเจอลิงก์ทั้งหมด 6 ลิงก์นะครับผมเราก็เลือก 2 ถึง 6 ลิงก์ไหนก็ได้เพื่อจะให้ง่าย แล้วก็จะเหมือนกับคลิปที่เราจะแนะนำกันนะครับ เราจะมาเจอลิงก์หน้าตาแบบนี้นะครับผมพอเราคลิกเข้ามาปุ๊บเนี่ยจะเจอคำว่า emk 06 256.rar ซึ่งจะเป็นในส่วนของไฟล์ที่มีการบีบอัดนะครับผมผ่านโปรแกรม WinRAR หรือ WinRAR มาเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากมาเจอขั้นตอนตรงนี้ต่อไปเราจะทำการดาวน์โหลดกันนะครับผมซึ่งจะเป็นการดาวน์โหลดตัวไฟล์นะครับที่เป็นไฟล์เพลงก็มาตรงมุมบนขวามือ สังเกตนะครับจะเป็นลูกศรชี้ลงแบบนี้ แล้วก็จะมีถาดรองรับอยู่ด้านล่าง อันนี้เราจะเรียกว่าเมนูดาวน์โหลดนะครับผมแล้วก็คลิกไปหนึ่งครั้ง หน้าจอจะขาวแป๊บนึงแบบนี้เลยนะครับผมเสร็จแล้วเนี่ย ก็ไปที่ที่ท่านจัดเก็บไฟล์หลังจากการดาวน์โหลดไว้นะครับผมแต่มีหลายๆครั้งหลายๆท่านทักเข้ามาถามว่าอาจารย์ครับ ในเครื่องผมเนี่ยมีไฟล์เยอะมากๆเลย ไม่รู้ว่าไอ้ที่ดาวน์โหลดมาเนี่ยมันไปเก็บไว้ตรงไหน อาจารย์พอจะทราบไหมครับนะครับผมก็จะบอกว่าผมไม่ทราบครับ เพราะว่าแต่ละท่านนั้นเราจะมีการตั้งค่าการจัดเก็บไฟล์หลังจากการดาวน์โหลดนั้นแตกต่างกัน แต่ เราจะมาทำวิธีนี้นะครับผมสังเกตนะครับ ไฟล์ที่เราเพิ่งดาวน์โหลดมาล่าสุดเนี่ย จะมีชื่อว่า emk06256.rar มันจะมีรูปแฟ้มอยู่ คลิกซ้ายตัวนี้หนึ่งครั้ง ตะดืน ตัวโปรแกรมเนี่ย Windows ของเราจะพาให้เรามายังสถานที่ที่เรามีการตั้งค่า การจัดเก็บไฟล์หลังจากการดาวน์โหลดเสร็จสิ้นอัตโนมัติเลยพร้อมกับไฮไลท์ไว้ให้ว่าไฟล์นี้นะที่เราเพิ่งจะดาวน์โหลดมานะครับ ถ้าเราต้องการจะแตกไฟล์ทำอย่างไรดี ให้เรามาคลิกขวาตรงที่เป็นชื่อไฟล์ว่า emk 06 256 ตรงนี้นะครับผมคลิกขวาไปเลย เลือกคำว่าแยกไฟล์ลงที่นี่ แล้วก็คลิกซ้ายหนึ่งครั้ง ทางระบบเองเนี่ยจะถามหารหัสผ่านให้ท่านป้อนรหัสผ่าน 6 หลักประกอบไปด้วย 220666 นะครับผมรหัสผ่านสำหรับการแตกไฟล์ในครั้งนี้ประกอบไปด้วย 220666 นะครับ จากนั้นก็กดตกลงได้เลย ตะดืนนะครับผม ถ้าหากว่าเราใส่รหัสผ่านถูกต้องแล้วสังเกตนะครับผมจะมีชื่อไฟล์ที่เป็นโฟลเดอร์โผล่เข้ามาอีกหนึ่งโฟลเดอร์ ชื่อว่า emk 06256 แล้วก็เข้าไปด้านในกัน นะครับ เห็นไหมครับ ในส่วนตรงนี้เองจะมีตัวไฟล์ที่เป็น midi 06256-1 เนี่ยเป็นไฟล์ emk จะไล่ลงไปจนถึงไฟล์ถึงที่2นะครับ ซึ่งจะเป็นตัว ไฟล์เพลงประจำเดือนนี้ที่เราจะทำการเพิ่มเข้าไปในโปรแกรมของเรานะครับ ข้างล่างจะมี 2 ไฟล์จะเป็นรายชื่อเพลงนะครับผมอันนี้มีอะไรบ้างนี่ เดี๋ยวเราจะมาลอง เล่นเพลงในส่วนพวกนี้กันนะครับผมก็จะมีอะไรดีเนาะเดี๋ยวเราจะลองเพลงนี้ดู รอเดอร์คนดี นะครับ เดี๋ยวถ้าหากว่าเพลงไหนก็ตามที่ทางอาจารย์ผู้แต่งนะครับผมท่านทำมาสำหรับโปรแกรมเวอร์ชัน3 เท่านั้น เราก็จะไม่สามารถเล่นในส่วนของเวอร์ชัน2 ตัวนี้ได้ เพราะเวอร์ชัน2 จะเป็นในส่วนโปรแกรม แจกฟรีนะครับผมโอเคมีคำว่าไม่เป็นรองนะครับผม เดี๋ยวเราจะมาร้องเพลงพวกนี้กันนะครับ ขยี้ทำไม เดี๋ยวเรามาลองเล่น3เพลงกันนะครับผมโอเคนะเมื่อเราทราบแล้วเราก็ปิดไปได้เลยนะครับผมสำหรับขั้นตอนในส่วนตรงนี้เองนะครับหากว่าเราได้ไฟล์เพลงมาแล้วเนี่ยทำอย่างไรดีที่จะเอาไฟล์เพลงตรงนี้ใส่เข้าไปในตัวโปรแกรมนะครับให้ท่านทำการกด Ctrl ที่แป้นนะครับค้างไว้แล้วก็กดตัว A พร้อมๆกันนะครับนี่เห็นไหมฮะ ทางระบบเนี่ยจะทำการคลุมสีน้ำเงินมาให้แบบนี้เราก็ทำการคลิกขวาที่เป็นคลุมๆนะครับเลือกคำว่า Copy เสร็จแล้วให้เราปิดไปเลยนะครับปิดไปหมดเลยนะครับขั้นตอนตรงนี้ให้ท่านเข้าไปสถานที่ที่ท่านจัดเก็บโปรแกรมไว้หากว่าใครดาวน์โหลดโปรแกรมมาแล้วเก็บไว้ตรงไหนท่านก็ไปตรงนั้น บางคนดาวน์โหลดมาแล้วอยู่ในได D ก็ไปที่ได D นะครับบางท่านดาวน์โหลดมาแล้วเนี่ยอยู่ในที่โฟลเดอร์ดาวน์โหลดเหมือนผมเลยไม่ได้ไปไหนก็ไปที่โฟลเดอร์ดาวน์โหลดนะครับแต่บางท่าน เราดาวน์โหลดมาแล้วนะครับผมแล้วก็เอาไปใส่ในแฟลชไดรฟ์เพื่อที่เวลาเราจะไปร้องที่อื่นเนี่ยจะได้ง่ายและสะดวกนะครับผมความจริงทำได้ ไม่ยุ่งยากด้วยนะครับผมจะดูจากคลิปวิดีโอที่ปรากฏมาจากตรงนี้นะครับซึ่งการนำตัวโปรแกรมใส่ในแฟลชไดรฟ์เนี่ยตัวบทเพลงต่างๆก็จะใส่เข้าไปข้างในได้ด้วยนะครับผมเพียงแต่ว่า ห้ามไม่ใช้ในเชิงพาณิชย์ห้ามซื้อห้ามขายกันนะครับผมเพราะตัวโปรแกรมเองมีลิขสิทธิ์นะครับแล้วก็ตัวเพลงต่างๆเองก็มีลิขสิทธิ์เพราะฉะนั้นให้เราร้องสังสรรค์ที่บ้านแล้วก็ฝึกขับร้องเพียงเท่านั้นนะครับผมนี่คือในส่วนที่เราพยายามเน้นย้ำกันเสมอๆนะครับโอเคนะครับ สำหรับท่านใดที่ต้องการโปรแกรมลิขสิทธิ์เนี่ยอย่าลืมนะครับผมเราสามารถสั่งซื้อได้จากโปรแกรมจากเว็บไซต์โปรแกรมในตรงชื่อว่า karaoke-soft.com นะครับผมดังที่ลิงก์แนบไว้ข้างใต้คลิปแล้วนะครับผมจากนั้น เราต้องการจะเอาโปรแกรมเอาเพลงใส่โปรแกรมทำอย่างไรดีนะครับผมให้เราเข้าไปสถานที่ที่เราจะเก็บโปรแกรมไว้นะครับหน้าตาจะเป็นอย่างนี้เลย ไม่ว่าท่านจะใส่ในแฟลชไดรฟ์ได้ดีหรือว่าอยู่ในโฟลเดอร์ดาวน์โหลดนะครับ ให้ท่านมองหาตัวโฟลเดอร์ที่ชื่อว่า Songs นะครับไอ้เจ้าโฟลเดอร์เนี่ยมันจะเป็นแฟ้มเหลืองๆแบบนี้ นะครับ Songs ก็จะอยู่ประมาณนี้จะอยู่หลังที่เป็นรูปดาวนะครับเข้าไปข้างใน เราจะมาเจอ3โฟลเดอร์ให้เราเลือกอันตรงกลางชื่อว่า MIDI นะครับอันนี้ให้เราเลือกอันที่ 1 ชื่อว่า EMK เข้าไปได้เลยนะครับ ส่วนข้างในตรงนี้จะมีโฟลเดอร์เยอะแยะมากมายเลยนะครับผมจะมีตั้งแต่0ถึง9 A ถึง Z แล้วก็จะเป็นภาษาไทยสำหรับในส่วนของเราเองทาง Wander Together ของเราเนี่ยได้ทำการเปลี่ยนตัว ไฟล์ MIDI นะครับผมขึ้นต้นด้วยตัว M แล้วนะครับให้เราไปที่โฟลเดอร์ M เข้ามาแล้วให้ทำการคลิกขวาที่ว่างๆตัวไหนก็ได้นะครับ คลิกขวาเลยแล้วก็ว่าเพจ ทางตัว Windows เนี่ยจะเอาไฟล์เพลงมาวางไว้อัตโนมัติเลยนะครับผม คลิปล่าสุดของเราเนี่ยจะชื่อว่า MIDI 05 นะครับ 256 มี 39 เพลง คลิปปัจจุบันนี้ก็จะเป็น MIDI 06 256 ตั้งแต่ 1 ถึง 22 เพราะเรามาอัปเดตกัน 22 เพลงนะครับหากว่าใครที่ติดตามของเราทุกๆเดือนเนี่ยก็จะมีไฟล์เหล่านี้อยู่ในเครื่องคอมพิวเตอร์ของท่าน ซึ่งจะง่ายสะดวกในการดูว่าแต่ละเดือนนั้นมีกี่เพลงบ้างนะครับผมจะสะดวกมากๆเลยนะครับ หลังจากที่เราเอามาวางไว้ใน Database แล้วนะครับตัวโปรแกรมเองยังจะไม่รู้จักเพลงของเรานะครับเราต้องทำการ sync โปรแกรมกับ Database เสียก่อนทำอย่างไรดีเข้ามาที่หน้าจอเลยครับผมของตัวโปรแกรมนะครับ เมื่อเข้ามาแล้วเนี่ยจากนั้นก็คลิกขวาที่หน้าจอ เลือกคำว่าข้อมูลเพลง นะครับส่วนตัวนี้เลือกคำว่าสร้างรายการกด yes ไปได้เลยนะครับผม ทุกๆคลิปผมจะแนะนำเสมอว่า ในการ list รายชื่อเพลงนะครับความเร็วของการ list ช้าเร็วเนี่ยจะแตกต่างกันอยู่ 2 ส่วนก็คือ1นะครับสเปคคอมพิวเตอร์ของแต่ละท่าน นะครับผมว่าในส่วนของสเปคคอมพิวเตอร์ของเรานั้นเราใช้แรมเท่าไหร่ CPU แรงไหมหรือว่าฮาร์ดดิสก์ชนิดไหนนะครับแต่บางครั้งบางท่านเนี่ย เรายังใช้เป็น โน้ตบุ๊กอยู่นะครับก็จะมีการอ่านเขียนข้อมูลเนี่ยช้ากว่าคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะนะครับถึงแม้คอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะเหมือนกันเองแต่ถ้าหากว่าเรายังใช้เป็นตัวฮาร์ดดิสก์ที่เป็นตัวจานหมุนก้อนใหญ่ๆหนักๆอยู่นะครับ ความเร็วในการอ่านเขียนข้อมูลเนี่ยก็จะสู้ฮาร์ดดิสก์ชนิดใหม่ที่ชื่อว่า SSD ไม่ได้ซึ่งฮาร์ดดิสก์ชนิดนี้เนี่ยมันจะเป็นคล้ายๆแฟลชไดรฟ์เอามาจะเก็บข้อมูลการอ่านเขียนข้อมูลนั้นจะมีความเสถียรและความเร็วสูงกว่ามากๆเลยนะครับนี่คือในส่วนของความแตกต่างข้อที่ 1 ด้านตัวฮาร์ดแวร์ อันที่2เนี่ย ถึงแม้ว่าเราใช้คอมพิวเตอร์สเปคเดียวกันเลยสั่งซื้อมาล็อตเดียวกันเลยแต่ทำไมคอมพิวเตอร์ของเราแต่ละเครื่องมีความเร็วช้าเร็วแตกต่างกันนะครับเพราะว่าในการใช้งานนั้นการปิดเปิดคอมพิวเตอร์การท่องโลกอินเทอร์เน็ต มันจะมีตัวขยะนะครับไวรัสสปายแวร์เนี่ยแนบมาด้วยอยู่แล้วทุกๆครั้งในการใช้งานนะครับ มันจะไม่ได้เกี่ยวกับขยะที่อยู่ในตัวถังขยะหน้าจอนะครับผมมันจะซ่อนอยู่ข้างในซึ่งเราจะมองไม่เห็นนะครับ วิธีหนึ่งในการกำจัดขยะไวรัสสปายแวร์เนี่ยมันจะเป็นการเพิ่มความเร็วให้กับคอมพิวเตอร์ของเราทำได้ง่ายๆดูจากคลิปวิดีโอที่ปรากฏมาหน้าจอตอนนี้ นะครับในส่วนตรงนี้เองเนี่ย จะสอนทุกขั้นตอนในการทำพร้อมกับมีโปรแกรมไหนบ้างที่เราใช้งานก็จะถูกแนบเข้าไปในส่วนตรงนี้ นะครับผมนี่คือในส่วนของการ กำจัดขยะไวรัสสปายแวร์ให้คอมพิวเตอร์ของเราเนี่ยเบาและเร็วขึ้นนะครับ หลังจากที่เราทำไปแล้วเรายังคิดว่าเอ๊ะไอ้เจ้าสเปคของเราเนี่ยมันน่าจะมีความเร็วสูงกว่านี้อีกนะครับผมเราคิดว่ามันน่าจะดึงศักยภาพออกมาได้มากกว่านี้นะครับผมความจริงทำได้นะครับผม มันจะเป็นการติดจรวดให้กับ Windows นะครับมันจะเป็นเทคนิคหนึ่งที่ช่างคอมพิวเตอร์ไม่ค่อยได้แนะนำกันสักเท่าไหร่เพราะมันเป็นหนึ่งในการหา เลี้ยงชีพของท่านนะครับผมเพราะฉะนั้นวิธีการในการติดจรวดให้กับ Windows ดูได้จากหน้าจอที่ปรากฏตอนนี้ นะครับผมทำไมเราถึงต้องติดจรวดเพราะว่าในบางฟังก์ชันนั้นมันไม่ได้ใช้งานเราก็ต้องปิดเขาเสียนะครับผมบางฟังก์ชันนั้นเปิดมาแบบรอการเรียกใช้งานแต่เราก็ไม่เคยใช้เลยก็ปิดเสียนะครับผมนี่คือการทำให้ Windows ของเราเร็วขึ้นนะครับโอเคหลังจากที่เราทำการ list รายชื่อเพลงเสร็จแล้วเมื่อสมบูรณ์ก็จะมาปรากฏหน้าจอดังหน้าจอที่เห็นนะครับก็ให้เรากดโอเคไปของผมเนี่ยทำการ list รายชื่อไปเวลา2นาที24วินาทีนะครับกดโอเคไปได้เลยกดปิด นะมาถึงตอนนี้ละเราจะมาลองดูกันว่าที่เรา มาดูเพลงการสั่งเพลงเมื่อตอนข้างต้นนะครับผมแต่ละเพลงนั้นจะเล่นได้ไหมนะถ้าเล่นไม่ได้ก็แสดงว่าอาจารย์ท่านทำการเซฟไฟล์มาจากตัวโปรแกรมในการเขียนเพลงเนี่ยที่สูงกว่าเวอร์ชัน2เราจะเล่นได้นะครับผม นี่คือเป็นบทเพลงของประจำเดือนนี้นะครับผมที่เราอัปเดตกันทั้งหมด 22 บทเพลงนะครับ สำหรับท่านใดทำได้หรือไม่ได้อย่างไรเนี่ยก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันไว้ด้วยนะครับผมเราจะได้มาดูกันว่าติดขัดปัญหาตรงไหนประการใดจะได้แก้ไขแล้วก็ให้ทุกท่านสามารถเล่นได้เหมือนกันนะครับผมสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ ขอบคุณทุกท่านในการรับชมครับ สวัสดีครับ